เร็ว มาเร็วเร็วเร็วใครจะกินนม เร็วเร็วโต้มา ออโต้มาเร็วเร็ว ออโต้ ออโต้มา เร็ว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  มาทะเลาะกันอยู่นั่นแหละ มา เร็วเร็วเร็ว
ไปตรงโน้นไหม
ออโต้มา มาเร็ว ออโต้ ป้าโต นี่พอเลยหล่อนเนี่ยหล่อนตัด หล่อนเลยค่ะ ป้อนนมเสือได้นะคะ
ให้ลองจับจมูกดิ จับจมูกแตะแตะ หันมาดิ เฮ้ย เขาวิ่งไปใกล้ๆมันไม่กัดหรอกเออมันกัดไม่ได้
ไม่กินแล้วอ่ะ
เป๊ปซี่ไหม
มาไหมดูดิ
มาเร็วเร็ว มาเร็วมา
หมดแล้ว
เร็ว มาเป็นยังไงกันเนี่ย มาเร็วเร็ว
อุ้ย <laughs> มันเล่นมันเล่นมันเล่น
กินนมเร็วเร็ว เร็ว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 
ไม่ทำงานเลย
มันไม่มาแล้วล่ะ
อย่านะ ตบนะ ยังอีก
กัด
โอ้ยไวมากเลย ชอบกัด